เคยได้ยินเรื่องผีบังตาไหมครับ คือมีคุณลุงขับแท็กซี่อยู่คนหนึ่งครับ ประมาณเที่ยงคืนเนาะอยู่ดีๆมีรถอีกคันสวนมา หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาปิดตา เขาลืมตาไม่ได้ สวดมนต์สักพักค่อยๆลืมตากลับมาได้ จริงๆแล้วคุณลุงเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้อรอบเบ้าตาเกร็งกระตุก ตากระตุกพร้อมกันสองข้าง บางคนเนี่ยแสงเข้ามาตาปุ๊บปิดทันที
ทำไมคนไทยอะค่ะเชื่อว่าขวาร้ายซ้ายดี ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะมีคนอินเดียทางใต้เป็นพราหมณ์ก็เอาหนังสือทำนายทายทักเข้ามา แล้วก็บอกว่าถ้าผู้ชายด้านขวาตากระตุกจะได้เจอเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอะหมายถึงว่าน่าจะโชคร้าย ต่อมาหลังจากนั้นที่ค่ะสมัยอยุธยาตอนปลายชาวจีน บอกว่าตาซ้ายกระตุกได้โชคลาภแต่ถ้าตาขวากระตุกเนี่ยจะหมายถึงว่าน่าจะโชคร้าย คนไทยก็เลยบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีค่ะอาจารย์
จริงๆมันคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายเรามีโรคบางอย่าง
ถ้าเรามีอาการตากระตุกหรือมุมปากหรือแก้มกระตุกเนี่ยอาจมีก้อนเนื้อซ่อนอยู่อะค่ะ
เราเรียกว่าโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีก โรคนี้ถ้าไม่รักษาเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นเองนะครับ
เราจะมีวิธียังไงทำให้เราดีขึ้นได้บ้างอะคะ
ดีที่สุดเลยก็คือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆ ทางช่อง Zerosick This episode has English subtitle. Please click on the subtitle button. อยู่กับหมอเอมี่ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ถ้าใครชอบคอนเทนต์สุขภาพแนวนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะ เคยเคยไหมคะว่าบางทีเราก็อาจจะมีตากระตุกขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุ เพื่อนก็ทักว่าขวาร้ายซ้ายดี แต่จริงๆแล้วอาจไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาง แต่อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีก วันนี้หมอจึงได้เรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายให้ฟังว่าตากระตุกสาเหตุจากอะไร ความแตกต่างระหว่างตากระตุกธรรมดากับโรคตากระตุก หรือสิ่งที่หลายคนไม่ทราบก็คือโบทูลินัมท็อกซินไม่ได้ใช้แค่เรื่องของความงาม แต่สามารถมาใช้รักษาโรคนี้ได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญถ้าใครมีอาการโรคตากระตุกบ่อยๆ จนเริ่มชินควรดู อี พี นี้ให้จบนะคะ เพราะคุณอาจสามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมสิ่งเล็กๆไม่ควรมองข้ามค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อัครวิทย์เอี่ยมสำอางครับ จักษุแพทย์สาขาประสาทจักษุวิทยาครับ
อาจารย์คะ อาจารย์เคยเจอคนไข้ที่เป็นโรคตากระตุกบ่อยไหมอะคะ
โอ้ต้องบอกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราเจอกันบ่อยมากนะครับ
อืม
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่คิดว่าจะได้มาเรียกว่าชี้แจงให้คนทั่วประเทศทั่วโลกเลยได้มาฟังกันว่าตากระตุกจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ครับ
อาจารย์พอที่จะทราบไหมคะว่าทำไมคนไทยอะค่ะถึงเชื่อว่าขวาร้ายซ้ายดี
อันนี้ไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับให้ความเข้าใจส่วนตัวเข้าใจว่ามันเป็นคำคล้องจองไหมครับคำว่าขวาร้ายร้ายก็เลยซ้ายดี
อ่า อ๋อค่ะ
จริงๆมันมีที่มาที่ไปเหรอครับ
จริงๆอะค่ะอาจารย์มันมีที่มาที่ไปทางประวัติศาสตร์ค่ะอาจารย์เดี๋ยวมี่ขอสรุปสั้นๆให้อาจารย์ฟังนิดนึงนะคะเนาะก็ตั้งแต่สมัยยุคแรกค่ะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบแปดค่ะคนไทยเราค่ะเชื่อว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะฉะนั้นถ้ามีอะไรแปลกๆขึ้นมาเช่นตากระตุกเนี่ยค่ะก็จะเป็นลางบอกเหตุได้ค่ะอาจารย์แล้วก็ต่อมาค่ะอาจารย์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะถึงอยุธยาตอนต้นเนี่ย สมัยนั้นมีคนอินเดียทางใต้เป็นพราหมณ์ค่ะ เข้ามาทำงานในราชสำนักไทย ก็เอาหนังสือทำนายทายทักเข้ามาค่ะ แล้วก็บอกว่าถ้าผู้ชายเนี่ยด้านขวาตากระตุกค่ะ จะหมายถึงว่าเนี่ยน่าจะได้เจอเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะหมายถึงว่าน่าจะโชคร้ายนะคะ ต่อมาหลังจากนั้นที่ค่ะอาจารย์สมัยอยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ เป็นชาวจีนค่ะเข้ามานะคะ ชาวจีนก็เอาหนังสือเข้ามาอีกแล้วค่ะ แต่บอกว่าเนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าตาซ้ายเนี่ยกระตุกเนี่ยจะหมายถึงว่าได้โชคลาภ แต่ถ้าตาขวากระตุกเนี่ยจะหมายถึงว่าน่าจะโชคร้ายค่ะ คนไทยก็เลยเอาทุกอย่างค่ะอาจารย์มาคอมไบรวมกันนะคะ ก็เลยบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีค่ะอาจารย์ คราวนี้ก็เลยอยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่าถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจารย์ เรายังสามารถบอกได้ไหมคะว่าถ้าตากระตุกเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลางหรือว่าหมายถึงอะไรกันแน่
ก็สำหรับตากระตุกนะครับเป็นปัญหาที่มีคนไข้เข้ามาปรึกษากันบ่อยมากเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาเข้ามาเนี่ยก็จะกังวลว่ารู้สึกรำคาญที่มันกระตุกทำให้รบกวนใช้ชีวิตประจำวันนะครับหรือบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะเป็นโรคหรือเป็นอะไรอันตรายหรือเปล่านะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามีคนไข้กลุ่มหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะ Gen X หรือว่า Gen Y ปลายๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เขากลับมาบอกว่าทำยังไงก็ได้หมอให้ตามันหายกระตุก
อา
อ่าทำไมเพราะว่าไอ้ตาข้างกระตุกเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะนำลางร้ายเข้ามา
อ๋อ
ครับทั้งๆที่ไอ้ก่อนหน้านั้นนะฮะตาอีกข้าง
ค่ะ ค่ะ
กระตุกมาก่อนนะฮะแต่มันเป็นลางดีก็เลยไม่มาหาหมอ
ค่ะ <laughs>
ในครั้งเนี้ยเขารู้สึกว่าไอ้ข้างเนี้ยมันกระตุกแย่แน่ๆเลยก็เลยมาเจอหมอนะครับแต่สำหรับในมุมมองของหมอเนี่ยคิดว่าจริงๆการที่เรามีตากระตุกเนี่ยมันคือสัญญาณเตือนของร่างกายเราที่บอกว่าร่างกายเราอาจจะเสียสมดุลหรือว่ามีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ครับ
มันมีการศึกษาพบว่าถ้าจ้องจอมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อวันจะเพิ่มความเสี่ยงโรคตากระตุกได้ อันนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะ
ต้องตอบว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมีการศึกษาเนี่ยในคนไข้ที่เป็นตากระตุกครับที่นานเกินสองสัปดาห์เปรียบเทียบการใช้จอกับคนทั่วไปครับพบว่าคนที่ตากระตุกนั้นมีอัตราการใช้หน้าจอเนี่ยมากกว่าแปดชั่วโมงต่อวันนะครับ ในขณะที่คนทั่วไปเนี่ยใช้แค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทีนี้นอกจากนี้ยังเจอความสัมพันธ์นะครับว่ายิ่งใช้จอนานเท่าไหร่ตาจะกระตุกนานเท่านั้นด้วยนะครับ และอธิบายง่ายๆครับว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับในจังหวะที่เรามองหน้าจอที่มีแสงเข้าตาเราปกติร่างกายเราดวงตาเราจะมีการหรี่อัตโนมัตินะครับเป็นการปรับเพื่อให้แสงเข้าตาเราน้อยลงนะครับการที่เราจ้องนานๆสัมผัสกับแสงนานๆก็คือเราต้องหรี่ตาตลอดเวลาพอหรี่นานๆเกิดอะไรขึ้นครับไอ้กล้ามเนื้อรอบเบ้าตาที่ทำหน้าที่หรี่ตามันก็มีอาการล้าพอล้ามากๆก็มีการกระตุกเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วการที่เราจ้องหน้าจอนานๆนะครับสัมพันธ์กับอาการตาแห้งด้วยนะครับพวกตาแห้งพวกนี้เองก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้ตากระตุกเป็นมากขึ้นครับ
อาจารย์คะแล้วนอกจากที่จ้องจอนานๆแล้วนะคะมันมีสาเหตุอื่นที่ทำให้ตากระตุกเพิ่มขึ้นไหมอะคะ
ครับอยากจะให้ลองสังเกตนะครับว่าเราเนี่ยจะตากระตุกในช่วงที่เราโหมงานหนักหรือว่าอ่านหนังสือหนักๆนะครับเพราะว่าปัจจัยหลักที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ตากระตุกเลยเนี่ยก็คือความเครียดครับวิตกกังวลพักผ่อนน้อย หรือแม้ว่าแต่ในช่วงที่เราทำงานหนักหรือต้องโหมอ่านหนังสือหนักๆเนี่ยเรามักจะดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งไอ้พวกที่มีคาเฟอีนพวกนี้เองแหละครับจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ตากระตุกเป็นมากขึ้นครับ
มนุษย์ออฟฟิศหลายคนดื่มกาแฟวันละ สามสี่ แก้ว ถ้าไม่ดื่มก็ง่วง ถ้าดื่มตาก็กระตุก อันเนี้ยควรทำยังไงดีคะ
ครับจริงๆแล้วปริมาณของคาเฟอีนที่เหมาะสมต่อวันนะครับอยู่ที่ไม่เกินสี่ร้อยมิลลิกรัมถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็ประมาณกาแฟสองแก้วนะครับแต่ถ้าบางคนดื่มพวกเอสเปรสโซ่เข้มข้นเนี่ยแก้วเดียวอาจจะเกินแล้วนะครับสำหรับชาเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ชนิดของชานะครับดังนั้นในช่วงที่มีตากระตุกเนี่ยหมอจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงคาเฟอีนทั้งหมดไปก่อนนะครับรวมถึงในช่วงนั้นอาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอมีการทำสมาธิครับสำคัญอีกอย่างคือการพักสายตานะครับ
อืม อืม
พักสายตานี่มีความสำคัญวันนี้มีเทคนิคง่ายๆมาฝากกันนะครับ
ค่ะ
เรามีกฎง่ายๆคือ ยี่สิบ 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 ครับ
อืม
ทุกๆยี่สิบนาทีนะครับเราจะให้พักสายตาเป็นเวลายี่สิบวินาทีนะครับพักในที่นี้คือให้เรามองออกไปไกลๆประมาณยี่สิบฟุตนะครับทีนี้เราว่าเอ๊ะยี่สิบฟุตขนาดไหนก็คือเหมือนเรามองไปเบลอๆครับไม่ต้องโฟกัสอะไรนะครับเป็นเวลาประมาณยี่สิบวินาทีอันนี้ก็จะช่วยเป็นการคลายกล้ามเนื้อรอบเบ้าตาแล้วก็จะช่วยเรื่องตาแห้งให้ดีขึ้นด้วยครับ
อ่า แล้วถ้าสำหรับเรื่องการนอนล่ะคะอาจารย์ เราจะมีวิธียังไงทำให้เราสามารถนอนได้ดีขึ้นได้บ้างอะคะ
การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาการตากระตุกดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ตากระตุกมากเนี่ยแนะนำให้นอนอย่างน้อยแปดชั่วโมงให้เพียงพอนะครับทีนี้คำถามคือจะนอนยังไงให้ง่ายแล้วก็นอนให้ประสิทธิภาพดีนะครับก็เริ่มตั้งแต่เตรียมตัวก่อนเข้านอนครับอาจจะแนะนำให้อาบน้ำอุ่นสักสิบนาทีก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ห้องนอนเนี่ยควรจะเป็นห้องที่เงียบนะครับปิดไฟสนิทนะครับแล้วก็ก่อนจะนอนลองปรับ เปิดเครื่องปรับอากาศนะครับให้ลดอุณหภูมิลงเวลาอุณหภูมิร่างกายเราที่ลดลงเนี่ยจะช่วยทำให้เรารู้สึกง่วงได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้พอเราเรานอนลงไปแล้วเนี่ย อาจจะมีเทคนิคอีกเทคนิคก็คือการ คลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วเทคนิคในนี้ก็คือจะค่อยๆคลายจากส่วนบนลงล่างนะครับ คลายเริ่มจากหน้าผากหว่างคิ้วใบหน้าลำคอนะครับไหล่แขนและขา ให้เหมือนกับว่าเราไม่มีน้ำหนักนะครับแล้วก็ปล่อยทุกอย่างลงไปบนที่นอนนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยหัวพยายามคิดคิดอะไรอย่าไปคิดเรื่องว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรมาหรือว่าอนาคตจะเป็นยังไงให้เราคิดเรื่องที่เราสงบครับเช่นรู้สึกว่าเรานอนอยู่บนทุ่งหญ้านะครับมีลมพัดเบาๆนะครับเวลาที่เราคิดอะไรที่สงบพวกนี้ก็จะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นและหลับได้ลึกขึ้นครับ
คลายตั้งแต่บนลงล่างค่ะอาจารย์ ที่อาจารย์บอกว่าตั้งแต่หน้าผากแขนขาลงมา หมายถึงว่าเราหลับตาเราก็เหมือนกับว่าไม่ต้องคิดอะไร แล้วก็ชิลๆไป แล้วก็ค่อยๆนับหัวลงขาอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์หรือว่ามันยังไงอะคะ
ครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าคลายยังไงเนี่ยเราลอง ให้ลองเกร็งดูก่อนได้ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราเกร็งแล้วเราลองปล่อยอันนี้แหละครับเรียกว่าคลายกล้ามเนื้อ
อืม
อันนี้บางทีเราไม่สามารถกำหนดได้เนาะว่าเอ๊ะเราจะคลายอย่างไรเนี่ยลองเกร็งเนี่ยเช่นออกขมวดคิ้วอ่าเหมือนที่หมอเอมมี่ทำแล้วสักพักลองปล่อยออกอันนี้เรียกว่าคลายเราจะรู้สึกสบายขึ้นนะครับงั้นถ้าเรายังกำหนดไม่ได้ลองใช้วิธีนี้ดูได้ครับ
อืม อืม อา ค่ะ ก็คืออาจจะเกร็งหัวคิ้วแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
อ่าครับ
แล้วก็อาจจะเกร็ง part อื่นต่อไปแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ปะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เคยสังเกตไหมคะ เวลาเข้าสู่หน้าหนาวทีไรตากระตุกบ่อยขึ้นทุกที มันอาจเกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ไหมคะอาจารย์ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกี่ยวไงกับตากระตุกอะคะ
ลองสังเกตว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเวลามันเข้ามานะเราจะมีอาการรู้สึกระคายเคืองแสบจมูกแสบตากันใช่ไหมครับเพราะไอ้ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เรามีอาการตาแห้งหรือบางคนมีภูมิแพ้ตาเนี่ยก็จะมีภูมิแพ้ตากำเริบได้นะครับเวลาเราตาแห้งหรือภูมิแพ้ตาเราไม่สบายตาเราก็จะกระพริบตากันบ่อยขึ้นนะครับกระพริบตาบ่อยๆนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อตามันก็ล้าครับตากระตุกก็เลยตามมานั่นเองครับ
ถ้าเราหลีกเลี่ยงสาเหตุต่างๆที่ทำให้ตากระตุกแล้วค่ะ ตามันก็ไม่ควรกระตุกแล้วไหมคะ แต่มันยังมีอาการแบบไหนไหมที่เราควรกังวลว่าถ้าเรามีตากระตุกแบบเนี้ยแล้วควรไปพบแพทย์
ครับผมสำหรับตากระตุกนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า eyelidmyokymia นะครับโดยปกติแล้วมักจะเป็นทีละข้างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเปลือกตาล่างนะครับจะเจอกันได้บ่อยปกติแล้วหายได้เองนะครับแค่เราหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นที่เราได้พูดไปนะครับแต่จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะหมอมีเทคนิคก็คือจำไว้ว่าสอง สอง สองอ่านะครับ
อืม สองสองสอง
ก็คือใช่ครับคือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตากระตุกเป็นมากกว่าสองสัปดาห์หรือตากระตุกพร้อมกันสองข้างนะครับหรือว่ามีตากระตุกเนี่ยมากกว่าสองส่วนหมายความว่ามีกล้ามเนื้อใบหน้าส่วนบนก็คือดวงตากระตุกร่วมกับกล้ามเนื้อใบหน้าส่วนล่างครับเช่นมุมปากหรือแก้มกระตุกร่วมด้วยถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ให้รีบไปพบแพทย์ครับ
เมื่อกี้ที่อาจารย์อธิบายค่ะว่าถ้าสมมติมีสองส่วนที่กระตุกอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าสมมติว่าด้านขวาเนี่ยกระตุกตึกตึกอย่างนี้แล้วด้านซ้ายมุมปากล่างกระตุกดิ๊กนิกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ที่หมายถึงว่ามันมีสอง part ที่กระตุกเราควรจะไปพบแพทย์หรือหมายถึงด้านเดียวกันกระตุกบนล่างก็ได้
อ่า อ่าหมายถึงกระตุกด้านเดียวกันครับก็คือแบ่งเป็นส่วนบนหรือกับส่วนล่าง
อ๋อด้านเดียวกัน หมายถึงว่าถ้าสมมติอันนี้กระตุกอันนี้กระตุกสองอันพร้อมกันควรจะไปพบแพทย์
ด้วยกัน อ่าครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
เอมี่เคยอ่านเจอว่าบางคนนะคะตากระตุกรุนแรงมากจนขับรถไม่ได้เลยบางคนเนี่ยตากระตุกแล้วปิดไปเลยค่ะอาจารย์ลืมตาไม่ขึ้นเลยอันเนี้ยมันเกิดขึ้นยังไงคะแล้วมันแตกต่างจากตากระตุกจากความเครียดยังไง
ต้องบอกว่าวันนี้มีเรื่องมาเล่านะครับ
ค่ะ
เคยได้ยินเรื่องผีบังตาไหมครับ
ผีบังตายังไงอะคะอาจารย์
อ่าก็คือมีคุณลุงขับแท็กซี่อยู่คนหนึ่งครับเขามาเล่าให้หมอฟังว่า ขับรถอยู่เนี่ยประมาณเที่ยงคืนเนาะอยู่ดีๆมีรถอีกคันสวนมา ไฟส่องเข้ามาที่ตาเขาหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาปิดตาเขาลืมตาไม่ได้นะครับ
อืม
ก็ค่อยๆประคองสติจอดรถลงข้างทางโชคดีนะครับที่ไม่เกิดอุบัติเหตุตอนนั้นคุณลุงก็บอกว่าสวดมนต์สักพักค่อยๆลืมตากลับมาได้นะฮะ
อ่า มันมันเป็นเป็นผีบังตาป่ะคะอาจารย์
อันนี้ อ่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับนี่คือวิทยาศาสตร์
อ่า
จริงๆแล้วคุณลุงเนี่ยเป็นโรคโรคหนึ่งครับเขาเรียกว่าโรคกล้ามเนื้อรอบเบ้าตาเกร็งกระตุกนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า blepharospasm นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโรคนี้จริงๆมันเป็นเรื่องของตากระตุกที่เป็นพร้อมกันสองข้างนะครับ บางคนเนี่ยกระตุกช่วงแรกกระตุกน้อยๆแต่พอนานไปจากการกระตุกมันเปลี่ยนเป็นเกร็งครับ
อืม
เกร็งถึงขนาดที่ว่าลืมตาไม่ได้นะครับซึ่งตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งเลยก็คือแสงสว่าง อ่าเหมือนคุณลุงคนที่ขับแท็กซี่ใช่ไหมฮะแสงเข้ามาตาปุ๊บปิดทันทีนะครับซึ่งโรคนี้เราเจอในคนไข้ที่อายุประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ พบว่าเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายสองเท่านะครับสาเหตุของโรคเรายังไม่เจอแน่ชัดนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าก็พบว่าโรคนี้ถ้าไม่รักษาเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นเองนะครับอาจจะต้องมารับการรักษาถึงอาการจะดีขึ้นครับ
อาจารย์คะแล้วทำไมโรคเนี้ยค่ะถึงเจอในผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายอะคะ
สำหรับสาเหตุนะครับก็คือเขาเชื่อว่าหนึ่งเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนเพศนะครับฮอร์โมนเพศอาจจะมีอิทธิพลเนี่ยทำให้ความไวต่อระบบประสาทหรือถึงรวมถึงกล้ามเนื้อในผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายนะครับอีกหนึ่งสาเหตุก็คือว่าผู้หญิงเราเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็จะมีความช่างสังเกตมีความวิตกกังวลเนี่ยมากกว่าผู้ชายดังนั้น
อืม ค่ะ
กระตุกนิดเดียวหรือรู้สึกอะไรผิดปกติเขาก็จะมาเจอแพทย์ได้เร็วกว่าผู้ชายครับ
แปลว่าผู้ชายอาจจะมีกระตุกแต่อาจจะแบบไม่ไปพบแพทย์ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับส่วนใหญ่เราเจอว่าคนไข้ผู้ชายเนี่ยมักจะมาตอนที่โรคมีระยะความรุนแรงค่อนข้างมากแล้วครับถ้าเปรียบเทียบกับผู้หญิงครับ
ได้ยินมาว่าไม่ใช่อาการแค่ตากระตุกเท่านั้นนะคะบางคนกระตุกถึงมุมปากแก้มหรือซีกใบหน้าซีกนั้นเลยอะค่ะอาจารย์อันเนี้ยมันเกี่ยวข้องยังไงกันนะคะ
ครับมันจะมีโรคโรคหนึ่งนะครับเราเรียกว่าโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีกหรือว่า hemifacialspasm ครับโรคนี้เนี่ยมันจะมีอาการก็คือตากระตุกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆลามลงมาที่บริเวณแก้มหรือมุมปากนะครับก็คือสามารถเป็นไปทั้งใบหน้าทั้งซีกฝั่งเดียวกันนะครับ
อืม
ซึ่งโรคนี้ เราพบว่าคนไข้ตอนแรกที่เขามานะครับเขาอาจจะมาแค่ตากระตุกแต่พอเราติดตามเขาไปเรื่อยๆเนี่ยพบว่าเอ๊ะเขาเริ่มมีการกระตุกของกล้ามเนื้อส่วนอื่นร่วมด้วยนะครับซึ่งโรคนี้นะครับเกิดจากการที่ว่าเส้นเลือดกับเส้นประสาทที่ควบคุมใบหน้าฝั่งนั้นนะครับมันไปอยู่ติดกันนะฮะ
ค่ะ ติดกันอ่า
ใช่คือในสมองเราโดยปกติไอ้เส้นเลือดเส้นประสาทไม่ควรอยู่ติดกันนะฮะเวลามันอยู่ติดกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกครั้งที่เส้นเลือดมันมีการเต้น
ค่ะ อ่าตุบตุบเนี่ย
ตามจังหวะหัวใจอ่ะมันก็จะเหมือนเราไปกระตุ้นเส้นประสาท
อ่า
อ่าดังนั้นคนไข้ก็เลยมีการกระตุกตามการเต้นของหัวใจนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะจริงไหมคะว่าถ้าเรามีอาการตากระตุกเนี่ยหรือมุมปากกระตุกหรือแก้มกระตุกเนี่ยเพราะว่าเราอาจมีก้อนเนื้อซ่อนอยู่อะค่ะ
ครับผมมีตัวอย่างเคสนะครับก็คือเป็นผู้หญิงอายุสามสิบปีนะครับตอนแรกมารักษาด้วยเรื่องของโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีกพอเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับเราพบว่าเอ๊ะคนไข้เขามีปัญหาเริ่มที่จะ ปวดศีรษะเรื้อรังนะครับแล้วก็มีการได้ยินของหูข้างนั้นมันลดลง
อืม
นะครับไอ้สองอย่างเนี้ยทำให้เราดูแล้วมันไม่ตรงไปตรงมา
อืม
ไม่ใช่ลักษณะเฉพาะของโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีกทั่วไปนะครับลักษณะเนี้ยเป็นลักษณะที่บ่งชี้ว่าน่าจะมีก้อนนี่แหละครับที่ไปกดเส้นประสาทและเส้นประสาทที่มันกดนะครับก็จะเป็นเส้นประสาทเรื่องของการควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้าแล้วก็เส้นประสาทการได้ยิน
ค่ะ อ่า
นะครับ ดังนั้นถ้ามีอาการผิดปกติพวกนี้เราก็ควรที่จะตรวจเพิ่มเติมหาก้อนเนื้อนะครับเช่นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกนสมองเป็นต้นครับ
งั้นก็แปลว่าถ้าเราอะค่ะมีอาการตากระตุกอยู่แล้ว มุมปากกระตุก แก้มกระตุกด้วย แล้วก็เริ่มมีอาการร่วมอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นปวดหัวนะ หรือว่าได้ยินเสียงลดลงนะ ก็คืออาจจะควรคิดถึงเรื่องของก้อนเนื้อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่ถ้าตากระตุกธรรมดาก็อาจจะไม่ใช่
ใช่ครับ
สำหรับคนที่คิดว่าตากระตุก ใบหน้ากระตุก ไม่ต้องไปหาหมอหรอก เพราะเดี๋ยวก็หายเอง ถ้าเราปล่อยไว้ไม่รักษาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะคะ
ครับทั้งสองโรคนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยตรงนะครับ ในช่วงที่กระตุกไม่มากเนี่ยแน่นอนว่าเราเริ่มรำคาญพอกระตุกมากขึ้นมากขึ้น การทำงานหรือแม้แต่การขับรถเนี่ยก็จะส่งผลนะครับบางคนอย่างที่คุณลุงแท็กซี่ที่เล่าให้ฟังใช่ไหมครับเขาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อันตรายได้บางคนถ้ากระตุกมากจนเกร็งนะครับมีอาการปวดตามมาได้ด้วยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ อืม
ดังนั้นทั้งสองโรคเนี่ยถ้าเราไม่รักษาเนี่ยคุณภาพชีวิตเราก็จะแย่ลงได้ครับ
อืม ที่อาจารย์บอกว่าปวดจนเกร็งเนี่ยค่ะอาจารย์ ส่วนใหญ่คือเขาเป็นมานานยังอะคะ
มีทั้งสองกลุ่มเลยครับบางคนเริ่มต้นด้วยอาการที่รุนแรงน้อยแล้วค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนเกร็งก็ได้หรือบางคนเป็นทันทีทันใดแล้วเกร็งเลยก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งสองแบบครับ
ค่ะ ก็แปลว่าถ้าเรามีอาการตากระตุกแล้ว มุมปากกระตุกแล้วด้วยเนี่ย ที่คิดว่าไม่ใช่จากความเครียดควรจะไปพบแพทย์อยู่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับควรจะมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่าจริงๆแล้วเราเป็นโรคอะไรครับ
อาจารย์คะ คราวนี้มี่มีตัวอย่างเคสอะค่ะอาจารย์ที่อยากจะถามอาจารย์นิดนึง เผอิญเป็นเคสผู้หญิงไทยค่ะอาจารย์อายุประมาณ สามสิบหก ปี คนไข้อะค่ะมีอาชีพเป็นสัตวแพทย์ค่ะอาจารย์ ก็คือทำงานเยอะมากค่ะอาจารย์ วันหนึ่งคือที่ถามกับคนไข้ค่ะทำงานประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พักผ่อนค่อนข้างน้อยมานี่คือแบบเพลียเหนื่อยไม่มีแรงเลยค่ะ แต่ว่าอาการที่มันแปลกๆก็คือแบบคนไข้จะบอกว่าแบบแก้มข้างนึงเขาชอบกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ อ่า แล้วก็มีอาการแบบว่าตากระตุกเก่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ คราวนี้ถ้าคนไข้มาเจอเราแบบเนี้ย เราควรจะแนะนำคนไข้ยังไงดีอะคะ
ครับเท่าที่ฟังนะครับก็นึกถึงโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีกที่เราคุยกันไปมากที่สุดนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับก็ตัวกระตุ้นต่างๆนะครับพักผ่อนให้เพียงพอคลายเครียดนะครับพักการใช้สายตาลงถ้ายังไม่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
step ต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะมีการใช้ยานะครับยาในกลุ่มของ
อืม
ยารับประทานเพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อนะครับ ยานอนหลับ พวกนี้บางคนนะครับก็จะดีขึ้นได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อพอมันคลายตัวมากขึ้นนะครับ การกระตุกก็จะลดลงครับผม
อืมเพราะว่าเอมี่ก็มีแนะนำคนไข้ไปค่ะอาจารย์ว่าเออพักผ่อนหน่อยนะลองไปแบบว่าออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานให้น้อยลงโดยเฉพาะเรื่องการนอน
อืม ครับ อ่า ครับ
ที่เราพูดกันไปว่าเออควรนอนให้ถึงแปดชั่วโมงคราวนี้ค่ะอาจารย์คนไข้ก็ทำตามที่เราพูดนะคะแต่มันไม่หายสนิทค่ะอาจารย์มันก็ยังมีมาเป็นเรื่อยๆแล้วก็แบบเออลองให้กินยาคลายกล้ามเนื้อแล้วแต่ก็ไม่หายสนิท
ครับ ไม่หายอืมครับ
เออคราวนี้มันต้องยังไงต่อคะอาจารย์
ถ้าไม่หายนะ step ถัดไปก็คือการใช้ยาในกลุ่มของโบทูลินัมท็อกซินนะครับก็จะเป็นยาฉีดนะครับ
ค่ะ
เราก็จะฉีดไปบริเวณกล้ามเนื้อที่มีการกระตุกนะครับ พวกนี้ก็ค่อนข้างได้ผลดีกับทั้งสองกลุ่มโรคเลยครับผม
ค่ะแล้วสมมุติว่าใช้โบทูลินัมท็อกซินแล้วค่ะอาจารย์แต่ยังมีอาการอยู่เนี่ย
อ่า ครับ
มันจำเป็นจะต้องผ่าตัดไหมคะหรือว่ายังไงอะคะ
อืม เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วโบทูลินัมท็อกซินเนี่ยออกฤทธิ์ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนใหญ่เกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะค่อนข้างคุมโรคได้นะครับ มีส่วนน้อยมากๆจริงๆเลยที่จะเลือกการผ่าตัด ซึ่งจะเป็น choice สุดท้ายจริงๆครับที่เราจะเลือกการผ่าตัดกันครับ
แล้ววิธีการผ่าตัดเนี้ยค่ะอาจารย์มันอันตรายไหมคะ
ผ่าตัดเนี่ยสองโรคเนี่ยผ่าตัดต่างกันนะครับ
อืม
เอาตัวโรค เอ่อ blepharospasm ก่อน หรือว่ากล้ามเนื้อรอบเบ้าตาเกร็งกระตุก
ค่ะ
อันนี้ผ่าตัดไม่ค่อยยากนะครับ ทำเหมือนทำตาสองชั้นเลย
อ่า
ลงแผลเดียวกันแต่ว่าเราจะมีการผ่าตัดเอากล้ามเนื้อรอบเบ้าตาออกไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะลดการกระตุกการเกร็งนะครับ ส่วนอีกโรคหนึ่งนะครับ ก็คือโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับ โรคนี้อย่างที่เราคุยกันไปว่าตัวโรคมันเกิดจากเส้นเลือดกับเส้นประสาทมันอยู่ติดกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นการผ่าตัดก็คือผ่าตัดให้คุณหมอสมองเข้าไปแยกสองตัวนี้ออกจากกันนะครับ แต่ว่าผลข้างเคียงอย่างหนึ่งที่เราเจอได้ครับ ก็คืออาจจะมีการได้ยินที่ลดลงได้ครับ เพราะว่าเส้นประสาทการได้ยินไปอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นเลย
อืมก็แปลว่าถ้าเราผ่าตัดนะคะอาจารย์ทั้งสองโรคนี้เลยเนี่ยแปลว่าต่อไปก็ไม่ต้องใช้โบทูลินัมท็อกซินแล้วไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางคนผ่าตัดไปก็มีอาการได้เหมือนเดิมเหมือนกัน
อ่าแปลว่าต้องดูแต่ละเคส by เคส
ใช่ครับ
หลายคนนะคะก็ไม่อยากผ่าตัดเพราะว่าหนึ่งกลัวเรื่องจะเจ็บตัวด้วยสองก็คือไม่รู้ว่าผ่าตัดแล้วผลออกมาจะเป็นยังไงสามก็อาจจะกังวลเรื่องผลข้างเคียงของการผ่าตัดเช่นการที่ได้ยินน้อยลงเนี้ยค่ะมันก็เลยมีทางเลือกอีกทางนึงค่ะก็คือการใช้โบทูลินัมท็อกซินใช่ไหมคะคราวนี้ก็เลยอยากจะทราบว่าโบทูลินัมท็อกซินนะคะสามารถช่วยโรคนี้ได้ยังไงเพราะคนส่วนใหญ่ได้ยินก็คือแค่เรื่องความงามอย่างเดียว
สำหรับโบทูลินัมท็อกซิน เอ นะครับ จริงๆมันคือยานะครับ ซึ่งไอยาตัวนี้เวลาเราฉีดเข้าไปในตัวกล้ามเนื้อจะทำให้กล้ามเนื้อมันลักษณะเป็นอัมพาตก็คือไม่ทำงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ ออกฤทธิ์จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ดังนั้นคนไข้ที่มีตากระตุกใบหน้ากระตุกเวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ย เขาก็จะกระตุกลดลงหรือว่าไม่กระตุกเลยเนี่ยเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนนะครับเราก็ต้องฉีดต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะคงการรักษานี้ไว้นะครับ
อืม ค่ะ
มีงานวิจัยนะครับ เขาพบว่า เรานำโบทูลินัมท็อกซิน เอ เนี่ยมารักษาคนไข้โรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกครับ ฉีดระยะยาวไปต่อเนื่อง พบว่าเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่จะควบคุมได้ดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยครับผม
เป็นหนึ่งใน option ที่คนไข้สามารถรักษาได้ แต่จำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดอยากให้สามารถควบคุมอาการได้ต่อเนื่องนะครับ เราก็ควรจะฉีดต่อเนื่องตามระยะเวลาของยาที่ออกฤทธิ์นะครับ
แล้วมันจะมีผลข้างเคียงอะไรยังไงไหมคะอาจารย์ในการที่เขาต้องฉีดต่อเนื่องเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
ผลข้างเคียงอย่างน่าจะเคยได้ยินกันมาเนาะว่าการฉีดพวกโบทูลินัมท็อกซินอาจจะมีกลัวดื้อยาใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ในมุมมองของทางนำโบทูลินัมท็อกซินมาใช้ในการรักษาครับ หนึ่งเลยคือจำนวนปริมาณยาหรือโดสค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเราฉีดเพื่อความสวยงามลดริ้วรอยนะครับ
อืม
ดังนั้นโอกาสการดื้อยาก็จะลดลงละหนึ่ง step
ค่ะ
step ที่สองคือระยะเวลาที่เราฉีดนะครับ คือถ้าไม่สั้นกว่า สามถึงสี่ เดือน อันนี้โอกาสดื้อยาก็จะต่ำลงไปอีกนะครับดังนั้นถามว่าเราเจอคนดื้อยาไหม
อืม
น้อยมากๆเลยครับ ที่จะเจอว่าการที่คนไข้โรคใบหน้ากระตุกครึ่งซี่ โรคกล้ามเนื้อรอบเบ้าตาเกร็งกระตุก ถ้าใช้โบทูลินัมท็อกซินระยะยาวแล้วจะดื้อยา ก็เป็นอันที่เจอกันน้อยจริงๆครับ
อยากถามอาจารย์นิดนึงอะค่ะว่าการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะคะกับการฉีดความงามกับการรักษาโรคตากระตุกเนี่ยมันฉีดต่างกันไหมอะคะอาจารย์
ก็อันนี้เป็นคำถามที่เราเจอคนไข้บ่อยเลยนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยไปฉีดลดริ้วรอยประจำอยู่ละ แต่ตาก็ยังกระตุก แล้วทำไมแบบเออมันก็น่าจะหายไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆอันอันดับหนึ่งเลยก็คือเทคนิคต่างกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งก็ต่างกัน
อืม
เพราะว่าตากระตุกตำแหน่งไหนเราก็ต้องฉีดตำแหน่งนั้น
อ่า
ซึ่งโดยปกติถ้าเราฉีดลดริ้วรอย ไม่มีใครมาฉีดรอบดวงตาตรงบริเวณกระตุก
ค่ะ
อย่างมากเราฉีดแค่ตีนกาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นตรงเนี้ยตำแหน่งก็ต่างกัน โดสขนาดของยาก็แตกต่างกันด้วยนะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่ทำให้การรักษาถ้าเราไปฉีดแค่ความงามอาจจะไม่เพียงพอครับสำหรับที่จะควบคุมอาการตากระตุกครับ
แล้วถ้าคนไข้อะค่ะหนึ่งฉีดความงามอยู่แล้วค่ะอาจารย์โบทูลินัมท็อกซินสองมีโรคตาเกร็งกระตุกด้วยเนี่ยเขาควรจะฉีดพร้อมกันฉีดต่างกันหรือต้อง plan ยังไงก่อนไหมอะคะ
ครับดีที่สุดเลยก็คือควรฉีดพร้อมกันนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่าการที่เราฉีดบ่อยๆ ถี่ๆเกิน ถี่กว่า สาม เดือนเนี่ยครับ พวกนี้มันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซินมากขึ้น ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยไม่ดื้อยานะครับ ก็ควรจะฉีดในวันเดียวกัน หรือว่าช่วงเวลาที่ใกล้ๆกันครับจะดีที่สุดครับผม
อ่า ใกล้ๆกัน สำหรับคนไข้ที่ต้องฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะคะที่อาจารย์บอกว่าต้องฉีดทุก สามถึงสี่ เดือนเนี่ยหมายถึงว่าเขาต้องฉีด สามถึงสี่ เดือนเนี่ยไปเรื่อยๆเลยไหมคะหรือว่ายังไงอะคะ
ครับโดยทั่วไปอะครับอย่างที่เราบอกกันว่าฤทธิ์ของยาอยู่ด้วย สามถึงสี่ เดือนนะครับงั้นมาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละครับ สามถึงสี่ เดือน แต่จากประสบการณ์เนี่ยเราพบว่าคนไข้หลายคนนะครับที่เรา ฉีดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลาการฉีดเขาสามารถที่จะควบคุมโรคได้ กว้างขึ้นนะครับเช่นจากสี่เดือนเป็นหกเดือนแบบนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับคนไข้นะครับกลุ่มที่สามารถที่จะฉีดระยะเวลาที่มากกว่าหกเดือนได้นะส่วนใหญ่ที่หมอเจอครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างสูงอายุแล้วก็ฉีดรักษากับเราเป็นเวลานานแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
มีอีกกลุ่มนึงเนี่ยอันนี้น่าสนใจกว่านะครับ เราพบว่าเขาคุมโรคได้น้อยกว่าสามเดือน
อ่า
อันนี้เราต้องดูแล้วครับว่าเอ๊ะปกติอย่างที่บอกยามันควรจะออกฤทธิ์ สามถึงสี่ เดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมถึงได้น้อยอ่า
ค่ะ
ก็ต้องมาดูปัจจัยซึ่งผมพบว่ามีคนไข้อยู่รายนึงเนี่ย เขามีอาชีพเป็นแม่ครัวครับ
อ่า เป็นแม่ครัว
แม่ครัวแม่ครัวเราก็คือต้องเจออะไรครับส่วนใหญ่
เจอควันนะคะอาจารย์
ควันและความร้อนอ่านั้นไอ้ความร้อนนี่แหละครับมันเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวไม้เบื่อไม้เบากับตัวเอ่อโบทูลินัมท็อกซินนะครับมันไม่ถูกกันดังนั้นมันก็เลยสลายเร็วนะครับ
ความอ่า ค่ะ อืม อืม
สุดท้ายแล้วคนนี้เราก็อาจจะเอ่อมีทางเลือกคือต้องบอกเขาว่าเอออาจจะต้องลดชั่วโมงการทำหน้าเตาลงหรือ
อืม
ในช่วงที่ฉีดไปใหม่ๆอะครับในช่วงหนึ่งเดือนแรกในช่วงที่ยากำลังออกฤทธิ์เนี่ยอาจจะขอให้เขาเว้นในการใช้ความร้อนอยู่หน้าเตาความร้อนเนี่ยให้ลดลงอันนี้พอคนไข้ไปปรับตัวก็พบว่าสามารถคุมได้
ค่ะ
สามถึงสี่ เดือนเหมือนเดิมครับ
แล้วมันจะมีสำหรับบางเคสอะค่ะอาจารย์ที่เขาอาจจะแบบตากระตุกรุนแรงแล้วปิดเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเคสคุณลุงที่ขับรถแท็กซี่เมื่อกี้ค่ะ
อ่าครับผม
ถ้าเขาปิดแรงขนาดนั้นนะคะอาจารย์มันจะเป็นต้องรอ step หนึ่ง สอง สามก่อนไหมคะหรือว่าเราสามารถฉีดโบทูลินัมท็อกซินได้เลยอะค่ะ
อย่างเคสคุณลุงขับแท็กซี่ครับนั้นมาเจอผมครั้งแรกเนี่ยวินิจฉัยปุ๊บก็คือฉีดโบทูลินัมท็อกซินเลยนะครับก็
อืม
การเริ่มต้นเนี่ยจริงๆถ้าอาการน้อยๆหรือปานกลางอาจจะ step ได้นะครับแต่ถ้ามารุนแรงแบบของคุณลุงเนี่ยก็แนะนำเริ่มจากฉีดโบทูลินัมท็อกซินเพื่อจะให้คุณภาพชีวิตเขากลับมาเร็วขึ้นดีกว่าครับ
ค่ะ แต่ถึงจะฉีดแล้วก็ต้องปรับพฤติกรรมอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องทำควบคู่กันไปครับ
สำหรับคนไข้ที่มีอาการตากระตุกอะค่ะหรือว่าหน้ากระตุกบ่อยๆเนี่ยค่ะควรไปหาคุณหมอทางด้านไหนดีคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยควรดูแลตัวเองเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
สำหรับตากระตุกนะครับส่วนใหญ่ไม่อันตรายหายได้เองนะครับเพียงแค่เราหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นที่เราคุยกันไปก่อนหน้านะครับ
ค่ะ
หรือถ้าบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะเคืองตาอาจจะลองหาน้ำตาเทียมมาหยอดเองดูก่อนนะครับก็เป็นการรักษาเบื้องต้นได้นะครับ
อืม
ให้สังเกตถ้ามีอาการสอง สอง สองที่เราคุยกันไปก็คือ
ค่ะ
ถ้าตากระตุกนานกว่าสองสัปดาห์กระตุกพร้อมกันสองข้างหรือมีกล้ามเนื้อใบหน้าสองส่วนกระตุกพร้อมกันมีอย่างใดอย่างหนึ่งแนะนำให้พบกับแพทย์เฉพาะทางทางด้านจักษุหรืออายุรกรรมประสาทครับ
ฉันสำหรับคนไข้อะค่ะที่หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทุกอย่างแล้วที่เราบอกว่าไม่ว่าจะเป็นจ้องจอนานๆใช่ไหมคะพักผ่อนให้ถึงหลีกเลี่ยงคาเฟอีนนะคะแล้วก็อาจจะหยอดน้ำตาอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ยถ้ายังมีอาการเหล่านี้อยู่อะค่ะก็คือสามารถไปพบคุณหมอจักษุแพทย์หรือหมอตานะคะหรือว่าคุณหมออายุรกรรมด้านโรคประสาทที่โรงพยาบาลไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
วันนี้เอมี่ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคตากระตุกอะค่ะอาจารย์เพราะว่าแม้กระทั่งเอมี่เองเนี่ยค่ะก็ไม่ค่อยเข้าใจ รายละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เคยเจอคนไข้อย่างที่ถามอาจารย์ไปอะค่ะ
ครับวันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะตากระตุกนะครับโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกครึ่งซีกแล้วก็โรคกล้ามเนื้อรอบเบ้าตาเกร็งกระตุกนะครับก็ขอบคุณทางรายการมากๆเลยครับวันนี้
และนี่คือ Doctor's Talk Podcast รายการที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆ ถ้าชอบรายการแบบนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ